สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Mister P อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ เอาโหมด Thunder Strike Thailand มาแจกเหมือนเดิมครับ โหมดตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม เวอร์ชันใน Play Store แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันตัวเกมจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง มาดูกันเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดู ด่านไหนก็ได้ จะไปสักด่าน นี่เป็นโหมด High Damage แล้วก็ God Mode นะครับ อ่า แล้วก็ Unlimited Skill สามอย่างเหมือนเหมือนเคยครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะไปเข้าโหมด PVP ให้ดูนะครับ อ่า โอเค เข้าได้ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเข้าได้ครับ สำหรับเครื่องที่รูทแล้วก็ให้กลับไปดูในคลิปเดิมนะครับ คลิปแรก จะมีบอกวิธีแก้เครื่องที่รูทที่เข้า เล่นโหมด PVP ไม่ได้ โอเค วันนี้ไม่พูดมากครับ เอาโหมดไปใช้กันเลยแล้วกัน เดี๋ยวลิ้งโหลดอยู่ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ